สวัสดีอันยองชีกะครับ และขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เรื่องจริงลุยทุบโต๊ะชนรีวิวโซอยู่กับเราครับ Real on Face Atipong มารับใช้ประชาชนดำเนินรายการนะครับ เอาละครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ ใครที่ตามแฟนแฟนชาววัสห้ามพลาดในอากาศนะฮะสำหรับใครสองเพลง เอ็ม วี สามเพลง เอ็ม วี จากแชยอนจี รวมไปถึงจือหวีและก็ เอ่อ นานา นายอนอ่าหลายคนก็ติดตามนะจาก TWICE หลายคนก็ติดตามนะนะฮะวันนี้ก้าวสู่ปีที่สิบครับครบรอบเก้าปีนะหลายคนก็ติดตามครับมาในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจนถึงปัจจุบันครับหลายคนก็ติดตามชันไปแฟนชาว TWICE มาโดยตลอดนะฮะซึ่งหลายคนก็ได้รับความสนใจนะครับ ได้รับการแฟนๆทั่วโลกถึงทั่วเอเชียด้วยหลายคนก็ได้ติดตามกันวันนี้เอาผลงานเดี่ยวก่อนวันนี้รวมถึงล่าสุดของแชยอนฮะอ่ะเมื่อสักครู่นะฮะสำหรับในเรื่องราวของ นายอนก่อนนะฮะพี่ใหญ่นายอนจาก TWICE ครับผู้ชมฮะหลายคนก็ติดตามกันนะครับอันนะซึ่งในวันนี้สำหรับในผลงานเพลงใหม่ที่น่าติดตามครับเออสิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมายังไม่เล่าครับสำหรับของนายอนพี่ใหญ่สุดของ TWICE ครับกลับมาอีกครั้งในฐานะศิลปินเดี่ยวมินิอัลบั้มที่สองของเธอนาครับ พร้อมกับเพลงไตเติ้ล เอ บี ซี ดี ที่ทำให้ซัมเมอร์สดใสยิ่งขึ้นนะครับ แถลงข่าวยังเป็นทางการคุณผู้ชมครับเอ่อซึ่ง ศิลปินสาวของสมาชิกวง TWICE ครับได้ปล่อยออกมาเดี่ยวผลงานชุดที่สองของเธอชื่อว่านาครับพร้อมเพลงไตเติ้ล เอ บี ซี ดี นะฮะออกมาให้ได้ฟังชมกันแล้วครับพร้อมกับต้นทำกิจกรรมช่วงซัมเมอร์หลายๆที่ทุกคนรอคอยนะครับเอาจริงนะคุณผู้ชมครับหลายคนก็ติดตามกันนะฮะในสัปดาห์นี้ซึ่งนายอนได้เปิดเผยถึงอัลบั้ม การกลับมาในฐานะศิลปินเดี่ยวอีกครั้ง ครั้งนี้ครับทำให้ฉันตื่นเต้นและคาดหวังมากชื่ออัลบั้มนาสื่อถึงความเป็นตัวตนที่เท่และแข็งแกร่งของฉัน ฉันได้ใส่ความพลังและความกล้าในอัลบั้มนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นเติบโตกับของฉันและหวังว่าจะได้รับความรักจากทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้ครับโอ้โหความร้อนแรงน่าติดตามกันนะฮะเอาจริงๆนายอนถือว่าน่าติดตามซึ่ง เอ บี ซี ดี ได้ปล่อยออกมา เอ็ม วี เป็นที่เรียบร้อยนะครับผสมสารเสน่ห์ที่นายอนครับความแปลกใหม่ของเนื้อเพลงตัวสอนภาษาอังกฤษที่เรื่องราวพร้อมด้วยท่าเต้นจังหวะชวนให้ขยับตัวตาม และที่น่าจะเป็นเพลงฮิปฮอป นะฮะฮอตฮิตเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นฮอตฮิตในหลายงานอันนี้นะฮะซึ่งสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้ครับ นายอนครับกล่าวถึงเพลงว่าอย่างไรท่าเต้นในช่วง ก่อนท่อนฮุกเป็นจุดเด่นของเพลงนี้เลยค่ะฉันตั้งใจการแสดงครั้งนี้มากหวังว่าจะทุกคนได้สนุกไปกับมัน นายอนปิดท้ายครับความตั้งใจของเธอครับเป็นอย่างไร ฉันรักช่วงซัมเมอร์มากค่ะ และหวังว่าหลายๆคนจะเห็นว่าฉันจะเป็นศิลปินที่เหมาะช่วงซัมเมอร์ความตั้งใจทำกิจกรรมโปรโมทหลายๆครั้งที่จะ stage ในเพลงต่างๆในรายการวาตี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมฮะ ซึ่งตอนนี้ได้รับกำลังใจและผลงานติดตามด้วยนะคะ ซึ่งผมก็น่าติดตามนะนายอนโอ้โหคนดูยูทูบนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ เอาจริงๆนะ ถ้าหลายคนโอ้โหนะฮะ ในในกระแสไวรัลก็น่าติดตามกันนะฮะ เอาจริงนะ ถ้าผมเป็นแบบนี้นะ โอ้โห ไม่ได้พูดยังไงนะก็ได้ติดตามด้วยครับ อ่ะ วันนี้มีผลงานเดี่ยวอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็น่าติดตาม เรื่องต่อไปที่น่าติดตามครับ มาปรากฏให้คุณผู้ชมอีกด้วย ซึ่งจือหวีครับบรรดา TWICE ครับ ซึ่งหลายคนก็ได้ติดตามนะแถลงข่าวเป็นทางการไปที่เรียบร้อยนะฮะ ได้ย้อนไปแล้วนะฮะ ผลงานความเท่สไตล์ร้อนในขณะนี้ วันนี้เอาถึงตาของมาเน่สุดของจือหวีครับ จือหวีนะฮะ ซึ่ง เอ็ม วี ไปที่เรียบร้อยนะ หลายคนก็ได้ตามนะฮะ ก่อนที่จะเรื่องราวของอีชายอนจาก TWICE อ่ะ เอาจริงนะท่านผู้ชมครับ ผมว่าหลายคนก็ติดตามกันนะฮะ หลายคนก็ผมได้รับกระแสตอบรับเลยทีเดียวนะฮะ ล่าสุดวันนี้ผมก็น่าติดตามกันนะฮะ ซึ่งจื้อหวีครับสมาชิกน้องที่สุดของ TWICE ครับโซโล่อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกครับ ต่อจากของจีฮโยนายอนนะครับ รวมถึงยูดิก็น่าติดตามนะฮะ ซึ่งหลายคนก็ได้ติดตามกันนะครับนะฮะโซโล่เดี่ยวอย่างเป็นทางการเสน่ห์ที่สีสันมุมใหม่ที่แตกต่างเคยที่มีผลงานอัลบั้มแรก About You ครับ ซึ่งพร้อมโปรโมทด้วยเพลง title ชื่อ Run Away นะครับ ซึ่งหลังจากปรากฏนะฮะซูตา About You ครับ ซึ่งปรากฏตัวในมินิอัลบั้มชุดแรกของเธอ โซโล่เดี่ยวของจือหวีครับ โดยชื่ออัลบั้มมาจากการรวมคำว่า About กับจือหวีครับ ซึ่ง About You ครับที่เป็นภาษาอังกฤษสื่อถึงผลงานสะท้อนเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับจือหวีนะฮะ เพราะว่าเป็นสีสันว่าเป็นตัวตนของเธอนะฮะ กับเสน่ห์ที่มุมมองใหม่ ที่ทรงพลังและดูเติบโตยิ่งขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นทุกคนได้เห็นผ่านทุกบทเพลงของโซโล่ในอัลบั้มนี้ฮะ คุณผู้ชมฮะ ปรากฏเลยฮะ คนดูติดตามอันดับชาร์ตเพลงโอ้โหถือว่าน่าติดตามเลยนะครับ อ่ะ ก็ถือได้ว่าโดยมินิอัลบั้มชุดแรกของเธอครับ มีทั้งหมดหก track ที่มีเพลง title Runaway ครับ เพลงที่สองก็คือ Heartbreak ครับ Heartbreak ครับ In the Heaven ซึ่งเป็นเพลงที่น่าติดตามที่ได้เดนิลวง บี ที มาร่วม featuring ด้วยนะครับ ส่วนเพลงนี้ก็จะมีเพลงนะฮะ Lazy Baby นะฮะ Lazy Baby ครับ รวม featuring กับ P ฟานครับ มาร่วมด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นเพลงสไตล์ ไอ บี และรวมถึง Lost Stitch ครับเพลงและก็รวมถึง Love One และก็ Fire ครับที่ track สุดท้ายของจือหวีมีการแต่งเพลง เทียมเองเองครับทั้งหมดเพลงทั้งหมดเองนะฮะแล้วก็มีดำเนินโบเซอร์อย่างพาร์ทยองมาช่วยสนับสนุนด้วยนะฮะก็ได้ตามครับอุตส่าห์ตั้งแต่ตั้งใจแล้วที่ก็ถือว่าความตั้งใจนะฮะปรากฏเลยฮะสุดใจก็ว่าโอ้โหปรากฏเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าจือหวีความสามารถการแต่งเพลงหลายคนก็เลยตามนะคงสงสัยคงไม่แพ้จีไฮโยโอ้โหนะฮะนายอนก็น่าติดตามกันนะคะ คนที่เขียนเพลงก็น่าติดตามเลยนะเป็นสู่ต่างประเทศนะฮะหลายคนว่าเป็นความเติบโตเรื่องราวผ่าน ที่เหมือนเทพนิยายครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความถ่ายทอดและความรู้สึกเป็นเอกลักษณ์ของเธอนะครับโอ้โหท่านผู้ชมฮะถ้าไหนเนี่ยเป็นทางการนะครับซึ่งหลายคนก็ได้ตามซึ่งเมื่อวันที่หกนะฮะ กันยาที่ผ่านมาตามเวลาบ่ายโมงของสี่โมงแรงนะฮะจือวีได้เปิดเผยโซโล่เดี่ยวจะเป็นทางการเปิดเผยผลงานมินิบั้มชุดแรกของเธอ About You ครับซึ่ง ออกมาได้ฟังกันแล้วนะฮะผ่านทุกสตรีมมิ่งนะฮะ Run Away ถือเป็นเพลงที่น่าติดตามกันแถลงอย่างเป็นทางการคุณผู้ชมครับเพลง title ของ Run Away เป็นเพลงที่ผสมผสานแนวแดนซ์เกี่ยวกับ synth-pop เข้ากันแนวแบบ Fall on the Floor ซึ่งเป็นที่สะท้อนคอรัสโดดเด่นครับสำหรับเพลง Run Away ที่เขียนโดยพัคจียองนะฮะได้แต่งเพลงอย่าง จอห์นเจลินซินซันครับซิมฟริซันครับที่เคยร่วมงานใน ระดับโลกนะฮะอย่างราฟอัน พรูบิและก็แม็กมาร่วมแต่งเพลงนี้ด้วยนะซึ่งเพลงที่น่าติดตามโหถือว่าทีมโปรดิวเซอร์น่าติดตามรวมถึงจูวีก็น่าติดตามในทุกงานการแต่งเพลงเอาจริงนะคุณผู้ชมด้วยความเคารพซึ่ง ปรากฏโอ้โหถือว่าทานชาร์ตเพลงก็น่าติดตามนะครับโอ้โหถือว่าถ้าผมเพลงชาร์ตใน top สิบก็น่าติดตามเลยทีเดียวนะซึ่งในวันนี้ครับโซโล่เดียวถือว่าเป็นเพลง title ของ Run Away เป็นเรื่องราวความรักที่ลึกซึ้ง และการปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองหลังจากการรอคอยที่ยาวนาน จากการวิ่งหนีเพราะกลัวในความรักมาจนถึงช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งพร้อมที่แล้วก็เผชิญหน้ากับทุ่มเทความรักทั้งหมดให้กับคนรักด้วยครับนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะผมก็ติดตามความภูมิใจว่าน่าติดตามนะแถลงกันเป็นทางการคุณผู้ชมฮะถือเรียกว่าก็ถือได้รับการกระแสตอบรับซึ่งในได้รับการ ชื่นชมและก็ยอมรับนะฮะเอาจริงๆนะท่านผู้ชมผมว่า หลายคนผลงานเพลงของเธอที่ประทับใจนะก็ถือได้ว่าน่าติดตามกันเอาจริงนะหลายคนก็ถือได้ว่า มาตั้งแต่ทำรายการเนี่ยเอาจริงๆนะว่าปรากฏเลยฮะปรากฏว่า หลายคนผลงานเพลงที่ติดตามกันนะฮะเอาจริงๆหลายคนก็ถือว่าเฮ้ยมันมีแนวสะท้อนคอนเซ็ปต์นะฮะคอนเซ็ปต์ที่ติดตามแตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมฮะ เพราะว่า โอ้โหถือเรียกว่า นี่คือปรากฏ โดยผลงานเดี่ยวนะซึ่งหลายคนก็ติดตามนะหลายคนก็ผม ผมที่น่าจดจำเลยเอาจริงนะถ้าหลายคนก็ได้ตามนะซึ่งหลังจากที่แถลงข่าวนะฮะคือหลายคนก็การแถลงข่าวโดยการหลายคนก็ถือว่าแถลงที่น่าติดตามกันนะครับได้รับความสนใจอย่างยิ่งซึ่งตอนนี้หนูถือว่า ได้รับบนเวที stage นะฮะซึ่งหลายๆคนก็ ดึงดูดนะครับซึ่งได้รับความ ที่ติดตามกันเพราะว่าได้รับชื่นชมแฟนคลับนะฮะ ทั่วโลกเลยนะครับ stage มา ยอดดูคนดูสิบล้านวิวก็น่าถือว่าติดตามความภูมิใจเนาะถือว่าสิ่งที่สำคัญก็เลยติดตามกันนะครับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมนะวันนี้แถลงอย่างเป็นทางการซึ่งได้รับการสนใจอย่างยิ่งหลายคนก็ต่อจากจือหวีครับซึ่งหลายๆคนก็ได้ติดตามกันหลายคนก็น่าติดตามครับนะฮะซึ่งเป็น เบื้องหน้าเบื้องหลังนะฮะการถ่ายทำ เอ็ม วี หลายคนก็ติดตามกันนะฮะซึ่งการรอคอยของจือหวีครับสมาชิกน้องเล็กสุดของ TWICE ครับนะฮะเมื่อวันที่หกกันยายนการเติบโตของน้องเล็กสุดศิลปินเดี่ยวที่มีเป็นเอกลักษณ์นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าในงานแถลงข่าวเปิดตัวอัลบั้มจือหวีได้เปิดกล่าวถึงความรู้สึกของเธอในการทำงานโซโล่ครั้งแรกว่ารู้สึกดีใจมากๆที่ได้ทำโซโล่เดี่ยวเดบิวต์ในครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่ความหมายกับฉันมากฉันตั้งใจเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่หวังว่าแฟนๆจะเห็นถึงด้านที่แตกต่าง ของฉันในครั้งนี้ด้วยนะครับ เปิดตัวโซโล่เดี่ยวในครั้งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับจือหวีครับไม่ได้เพียงแค่แสดงความสดใสความน่ารักความร้อนแรงแบบนี้นะฮะที่เป็นรู้จักเป็นแพร่หลายนะฮะ และแต่เธอครับที่แต่เธอกำลังจะเสน่ห์อีกมุมหนึ่งเต็มไปด้วยความเป็นผู้ใหญ่เติบโตความลึกลับที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนนะฮะซึ่งยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าทุกคน อาจจะมองว่า ฉันเป็นน้องเล็กที่น่ารักและในแต่ในอัลบั้มนี้ครับอัลบั้มนี้ฉันอยากจะให้ทุกคน เห็นความเป็นผู้ใหญ่และความลึกซึ้งของฉันมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งการแข่งขันจะเป็นทางการนะฮะ ใน Runaway ครับสะท้อนถึงความเผชิญหน้ากับความรักที่ลึกซึ้งจือหวี Runaway เป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราววิ่งหนีจากความกลัวในความรักแต่เมื่อเวลาหนึ่งเราก็จะ ที่เผชิญหน้ากับมันด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความกล้าหาญนะครับถูกเขียนโปรดิวเซอร์สามารถโดยคุณพัชจียองครับซึ่งเป็นระดับผู้บริหารระดับประเทศของ JYP นะครับและร่วมงานต่างประเทศอย่างรัสและจอห์นนี่เฟซันเป็นการทำนองเพลงครับซึ่งเป็นปลดปล่อยความรู้สึกที่คอยยาวนานครับนำเสนอเรื่องราวผ่านร้องเพลงท่าเต้นและเป็นความหมายอีกด้วยครับนี่ฮะผลงานของเธอนะก็น่าติดตามนะเอาจริงๆนะในการทำงานของร่วมระดับโลกซึ่งเป็นครั้งนี้จือหวีได้ร่วมงานศิลปินระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็น เฟรยาน่าฟอสครับบอสและรวมถึงโปรดิวเซอร์อย่างแทแจน Marine ครับ และก็เคยนาร่วมวงกับ Little Mix ครับ ซึ่งเป็นจือหวีได้โชว์ความสามารถในการเขียนเพลง ในเพลง Fly ครับ เป็นเพลง track สุดท้ายนะฮะ ซึ่งเรื่องราวมุมมองของลึกซึ้ง ซึ่งเธอได้กระบวนการแต่งเพลงนี้ว่าฉันต้องให้เพลงนี้สะท้อนถึงความรู้สึกที่แท้จริงของฉันเองครับ มันเป็นสิ่งที่เพลงเขียนเพลงค่อนข้างจะท้าทายความภูมิใจมากมายที่อยากจะทำอีกด้วยนะฮะ คุณผู้ชมฮะ ก็น่าติดตามกันคาดหวังว่าเป้าหมายของจือหวีครับเป็นอย่างไร ปรากฏว่าจือหวี เธอรู้สึกตื่นเต้นที่กังวล ในการเปิดตัวครั้งนี้ และพร้อมที่เผชิญกับทุกสิ่งที่เคยฝังเสมอว่าจะมีอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของตัวเอง ตอนนี้มันจะเป็นจริงแล้ว ฉันหวังว่าแฟนๆจะรู้สึกถึงความตั้งใจและความรักที่ฉันต่อเพลงเหล่านี้ จากนี้เธอบอกอีกว่าเธอได้รับการแรงบันดาลใจจากการดูศิลปินโซโล่คนอื่นๆ อย่างเช่นซอนมี ซึ่งทำให้เธอต้องการสร้างสรรค์ผลงานแสดงของเธอเอง ให้โดดเด่นไม่แพ้กันครับ ซึ่งโซโล่เดี่ยวของจือวีครับ อีกก้าวสำคัญฮะในบนเส้นทางของศิลปินของเธอ ซึ่งเป็นแฟนๆทั่วโลกที่ทุกต้นตั้งแต่ละครเราครับ มีอัลบั้มของอาจูปีครับ เอ่อ About You นะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็ได้ติดตามครับ ซึ่งปล่อยให้ชมทางสตรีมในวันพรุ่งนี้จือวีขอฝากข้อความสุดท้ายได้ว่าฉันหวังว่าทุกคนที่จะเปิดใจได้รับฟังและสัมผัสกับอัลบั้มไปพร้อมๆกันนะคะ ติดตามกันได้ครับในฐานะศิลปินเดี่ยวฮะ ซึ่งติดตามทางสตรีมได้เลยนะฮะ หลายคนก็ติดตามกันบรรดาชาววันก็น่าติดตามอีกด้วยครับ อ่ะ วันนี้ก็ถือได้ว่าได้รับ ความต้องการได้รับความเป็นแรงบันดาลใจที่ได้ติดตามกันนะฮะ เพราะว่า ตอบรับยังเหลือเชื่อนะฮะ ซึ่งตอนนี้ครับได้รับกระแสตอบรับจะล้นหลามนะฮะ ซึ่งแฟนๆ นะครับกำลังใจนะฮะ โอ้โห มาด้วยครับแฟนคลับคนนั้นเดียวก็ได้ตาม ก่อนหน้านี้มาดูเรื่องของผลงานเดี่ยวของแชยอนบ้าง อีแชยอนจาก TWICE ครับ หลายคนผลงานเดี่ยว เบื้องหน้าเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี นะฮะ มาร่วม featuring ด้วย ซึ่งตอนนี้ได้รับการกระแสตอบรับอย่างนี้ครับ หลังต่อจากของจีฮาโยนะฮะ จือหวีไปแล้ว นายอนไปแล้วนะฮะ คุณผู้ชมฮะ ด้วยความเคารพปรากฏตัวในวันนี้นะฮะ ซึ่งเบื้องหน้าเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็รวมถึง เอ็ม วี เพลงเข้าสู่ในฐานะเดี่ยวของอัลบั้มครับ LIL Fantasy นะครับ The Real One นะครับ เป็นอัลบั้มเต็มชุดแรกของเธอ หลายคนก็ติดตามนะฮะ ไม่แพ้ผลงานเดี่ยวนะฮะ เอาจริงๆนะคุณผู้ชม ซึ่งบทบาทในฐานะศิลปินเดี่ยวครับ ทาง เจ พี เปิดเผยออนไลน์ เปิด ชื่ออัลบั้ม LIL Fantasy Volume หนึ่ง ครับ อัลบั้มในชุดแรกของเธอ ซึ่งโซโล่เดี่ยวผ่านทางโซเชียลมีเดียครับเมื่อ สิบสอง สิงหาที่ผ่านมานะฮะ เมื่อเดือนที่แล้วเนาะในตำราในประเทศไทย สี่ทุ่มคุณผู้ชมนะฮะ เอาจริงๆนะ หลายคนก็ติดตามภาพคอนเซ็ปต์ถ่ายทอดบรรยากาศสไตล์แฟนตาซี โดยแสงโดยโทนแสงที่องค์ประกอบ ลงรายละเอียดครับ ที่มีบันไดแอนทิสและแสงแฟลชที่สะท้อนถึง เทียนใน เมืองของแชยอนครับ ซึ่งความตั้งใจสร้างสรรค์ในผลงานครั้งนี้อีกด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับคอนเซปต์ครั้งนี้เอาจริงนะท่านผู้ชมครับระดับที่สี่ได้ออกมาโซโล่เดี่ยวนะครับหลังจากนายอนจีฮโยและก็จื่อไปแล้ว วันนี้ถึงตาของอีแชยอนวันนี้ครับแชยอนของคนที่สี่ครับที่จะก้าวสู่เส้นทางศิลปินเดี่ยว โดยเธอจะจดจำนำเสียงที่มีเสน่ห์และสไตล์การตัวแต่งตัวที่คริสที่แฟนๆนะครับคาดหวังว่าอัลบั้มนี้เวทีให้เธอถ่ายทอดเป็นเอกลักษณ์ในดนตรีอย่างเต็มที่คุณผู้ชมฮะ LIL Fantasy Volume One ครับซึ่งเป็นเพลงอัลบั้มรวมตัวกันทางดนตรีของแชยอนครับหลายหลายมิติครับ นี่นี่เป็นรายละเอียดที่เพลงคอน เซปต์เต็มในอัลบั้มชุดแรกที่ทยอยเปิดเผยออกมาในวันจำหน่ายแล้วครับทำให้แฟนๆติดตามการเปิดปรับมันในฐานะเดี่ยวของอีแชยอนคุณผู้ชมฮะ เมื่อตามเวลาในไทยสี่โมงแลงนะครับแถลงข่าวเป็นทางการ คุณผู้ชมฮะ คือ หลายท่านก็ติดตามกันนะครับเอาจริงนะ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับ เผยแพร่นะครับที่ได้รับการ ชื่นชมและก็ทุกคนก็จะได้รับการตอบรับอีกด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะซึ่ง ผมก็ด้วยความเคารพสมใจ นะฮะซึ่งในในวันนี้ฮะก็ถือได้ว่า ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับผู้ชมผมว่าถือได้ว่าในฐานะที่ว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้นะฮะเอาจริงๆนะถ้าผมเป็นหลายคนก็ติดตามกันนะฮะ ถือว่าเป็นผลงานเดี่ยวของเธอซึ่ง หลายๆคนก็ติดตามกันนะฮะ เอาจริงนะท่านผู้ชมฮะ ได้รับความสนใจ เป็นอย่างมาก คุณผู้ชมครับผมว่าใน อีแชยอนถือว่าคอนเซ็ปต์ที่เราติดตามครับซึ่งอัลบั้มเต็มในวันนี้ท่านผู้ชมผมว่าก็ติดตามกันในวันนี้ ก็สิ่งที่น่าติดตามสำคัญนะฮะก็ถือผลงานเดียวนะครับซึ่งวันนี้ครับเปิดตัวอัลบั้มชุดใหม่ของเธอเบื้องหน้าการถ่ายทำซึ่งเมื่อ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะฮะได้หลายคนก็ติดตามครับปล่อยเบื้องหน้าเบื้องหลังเสน่ห์ตัวตนของเต็มที่กระบวนการมาตั้งแต่มากว่า สิบ เก้า ปีแล้วครับวันนี้ก้าวสู่ปีที่สิบเอาจริงนะ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งผลงานสู่ท่านโซโล่เดี่ยวครับประกาศเปิดเผยช่องทางนะฮะเมื่อวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมกับคลิปสั้นที่ช่วงการในทำนาสตูดิโอพร้อมอัดเสียง ในประชุมวงอินดี้ที่ญี่ปุ่นนะฮะ Green Girl กีนริโกะนะครับ ไปรวมถึงเสน่ห์เปียโนอย่างอิสระ คลิปนี้ครับเป็นเพลงที่คิดสร้างสรรค์ในไม่ช้าให้กับเธอนะครับ ซึ่งตอนนี้โอ้เบื้องหน้าเบื้องหลังนะฮะมีคุ้นเคยกับภาพลักษณ์แฟชั่นสไตล์แชยอนครับ เป็นเรื่องเครื่องประดับ ฟันและลุคที่กลายเป็นไอดอลครับ สามารถศิลปะจากการวาดภาพในโซโล่อัลบั้มนี้ ซึ่งจับตามองให้เห็นถึงผลงานของถ่ายทอดตัวตนอย่างตรงไปตรงมาของเธอครับ ก่อนหน้านี้ครับมีโซโล่ในการอีกอินเนอร์ อย่างจองยอง และก็จีฮโยในประกอบแอนิเมชันนะครับ K-pop Demon Hunters ครับ ทาง Netflix ครับ K-pop คือว่าเป็นรายการที่น่าติดตามครับ ซึ่งได้รับการคำชมโทนเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นสู่เส้นทางโซโล่เดี่ยวอีกบทที่สุดในฐานะศิลปินเดี่ยวครับ